อ๋อโดนกับดัก
นั่นไงโดนกับดักแล้วเนี่ย
ตายดิ
ล้ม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 ไม่ล้ม ยิงมั่วไอ้สัตว์
เออ
เบาเบาบาร์บีคอนเบา
เบา เบาได้เบา
อ่า
เฮ้ย
เออ
เบาได้เบานะ
เออ เออ
ยิงมั่วไอ้สัตว์ยิงมั่วยิงไม่รู้ทาง
โอ้
อุ้ยเชี่ยแม่ง
โล่งแหละ
มามารูทำไมไม่ไม่ตายเลยเนี่ย
เสียจังหวะเมื่อกี้ผมผมมันมันเกมมันเป็นหาเลย
เนอะไม่ไม่ข้างล่างนะเห็นนะ
ผมกดจะกดจะกดจะกดปลาเนี่ยพี่ต่อปลา ปลาไอตัวสแกนไอไอไอโฮโลแกรมมันอะแต่แม่งถือค้างอยู่งั้นอะผมว่าทำไงไม่ได้อะ
อืม เออ
สะเดอ
ยอ มันต้องล้างแค้นแล้วว่า
ไปเลยโปเกมอน
Securing the container once the threat is cease securing the room.
โอ้ตรงหน้าฉัน
ไอ้เชี่ยปืนกูไม่มี damage นะ
ได้ยังไงโดนได้ยังไง
อุ้ยได้ไงวะ อุ้ยมีตัวหูไหนตัวอะไรโยนระเบิดเข้าไปโยนระเบิดเข้าไปโยนระเบิดเข้าไป
ไม่มีไม่มีพี่ต่อไม่มีแน่
ไม่มีใครเอา
ไอ้ตรงที่มันหลบอยู่อะ ขามัน
เออนี่แหละ
ใช่ใช่ตรงนี้
โผล่มาอยู่ หลังไอ้นั่นของแคตเตอร์อะ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
เดี๋ยว
โทษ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 
เจมี่
เออ
ได้ยินว่ามาแล้ว
ก็เลยยิงเลย
แต่เราก็มองว่าตรงนั้นไม่มีคน
ต่อเล็งเล็งขวาไว้ด้วย
หมอตาย
ขอบคุณ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
เออ
แม่งเดินมาประตูเดินเป็นสามคน
ดูนะ
โอ้โห เละเทะไปหมด หัวส้มก็ไม่อยู่
แม่งเข้ามาเห็นอะไรก็ไม่รู้ล้มกันสามตัวอะไรวะ
ลวง
คือกำลังติดเอไหลหรือแบบชิดเลยวะเกิดอะไรขึ้น
ลวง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  เบลอเบลอ